Place where the grass is really greener. Warm, wet and wild. There must be something in the water. Sipping.
ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องจริงใจกับอาชีพนั้น ต้องรัก จริงใจนี่คือเกิดความรักจาก inner จากข้างใน
Trying to creep a little sneak peek.
รางวัลที่ประทับใจนะฮะสำหรับการทำงานในวิชาชีพทำผมนี่ก็คือรางวัล ถ้วยพระราชทานสกของสมเด็จพระนางเจ้านะครับซึ่งเป็นรางวัล ที่เราได้รับ แล้วก็เป็น ถ้วยพระราชทานใบสุดท้ายที่สมเด็จพระนางเจ้ามอบให้กับ วงการเสริมสวย นะครับก็อันนั้นเป็นรางวัลซึ่งรางวัลแรกนะฮะแล้วอีกรางวัลหนึ่งเป็นรางวัลซึ่งเพิ่งได้รับเมื่อปี ที่แล้ว ก็คือได้เป็น Hair Hero of APEC นะครับ ซึ่ง มันในโลกนี้มีแค่5คนนะครับจาก ชวาสคอฟเยอรมัน ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นทวีป5ทวีป แล้วก็แต่ละทวีปเนี่ยเขาก็จะเลือก Hair Hero มา1คน นะครับซึ่งเราก็อยู่ใน APEC เอเชียแปซิฟิกทั้งหมดซึ่งเราก็ได้รางวัลนี้อันนี้เป็นรางวัลซึ่งก็ถือว่า น่าจะเป็นรางวัลที่สูงสุดแล้วนะครับ
Know a place where the grass is really greener. Warm.
คือคุณสมบัติสำหรับช่างทำผมที่ดีเนี่ยนะฮะ สำหรับผมเองเนี่ยผมไปบรรยายที่ไหนนะฮะก็จะบอกว่า อันแรกเลยคือต้องจริงใจจริงจังและเจนจัด นะครับ ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องจริงใจกับอาชีพนั้น ต้องรัก จริงใจนี่คือเกิดความรักจาก inner จากข้างในนะครับ อันที่สอง จริงจังเนี่ย ต้องหมั่น คือจริงจังกับอาชีพนั้นต้องศึกษาจริงจังเอาจริงเอาจังกับอาชีพต้องไปให้ถึงที่สุดว่าให้รู้ว่าอาชีพเนี่ยจริงๆต้นเหตุของอาชีพมันคืออะไรมันแล้วมันสามารถขยายออกไปได้ยังไงต่อนะครับอันที่สามเจนจัดเนี่ย อาชีพขายฝีมือเนี่ยต้องทำซ้ำบ่อยๆไม่ใช่พูดบ่อยๆขายฝีมือนะฮะในอาชีพของทำผมเนี่ยมันต้องเจนจัด พี่เนี่ย 30 ปีเมื่อสมัยก่อนเนี่ย พี่ไม่ได้มานั่งอย่างนี้นะ ตัดผมวันละ60หัวตัดเป็นแบบโรงงานนรก <laughs> นะครับ คือตัดจนแบบ มันซึมเข้าไปในชีวิตเราเลย เดี๋ยวนี้หลับตาจับเส้นผมคนเนี่ยรู้เลยว่า ผมผ่านการทำอะไรมาบ้าง ซึ่งมันต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกับนักดนตรีอ่ะ คุณต้องเจนจัดต้องหมั่นฝึกซ้อมจนเรียกว่า มือเนี่ยมันไปได้เองตามธรรมชาติเลยเพราะฉะนั้น มันก็ต้องมีเนี่ยฮะสามอันนี้พรและอีกสองอันก็คือพรสวรรค์กับพรแสวง มีหวันแล้วก็ต้องมีแหวง ไม่ใช่มีแต่หวันอย่างเดียวนะมีพรสวรรค์ทุกคนเนี่ยมันติดมาตั้งแต่เกิด แต่เราต้องแสวงตลอดเวลานั่นคือการหา องค์ความรู้นั่นคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับอาชีพ
Know a place
ขายฝีมือ
where the grass is really greener. Warm, wet and wild.
ก็ เพิ่งจบจริงๆจบมาต้นปีแล้วนะฮะแต่เพิ่งได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระเทพรัตนนะครับ เมื่อวันที่4นะครับ สาขาที่จบ PhD หรือปริญญาเอกเนี่ยก็คือสาขา Human Resource Development ก็คือสาขาพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นะครับแล้วก็ดุษฎีนิพนธ์ที่ทำก็คือการพัฒนามาตรฐานอาชีพช่างเสริมสวยซึ่งมันต่อเนื่องมาจาก วิทยานุพนธ์ตอน Master Degree ตอนปริญญาโทที่จุฬาลงกรณ์มหาลัยนะครับตอนเรียนปริญญาโทที่จุฬาเนี่ยสาขาเศรษฐศาสตร์การเมือง แต่ตั้งเป้าไว้เลยว่าการเรียนเนี่ยเราจะทำเรื่องงานของเรานะครับตอนช่วงปริญญาโทเนี่ยทำ เรื่อง เศรษฐศาสตร์การเมืองกับอาชีพกับธุรกิจเสริมสวยตอนนั้นเป็นเศรษฐศาสตร์จะต้องเป็นเรื่องธุรกิจนะครับพอมาถึงตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องการสร้างมาตรฐานอาชีพช่างทำผมไทยนะครับในที่มหาลัยรามคำแหงนะครับ
Place where the grass is really greener.
ก็มีเพื่อนๆพูดเยอะนะฮะบอกว่าโอ้เธอทำได้ยังไงอะไรเงี้ยจริงๆผมเชื่อว่า ถ้าเราเป็นคน hyper ด้วยฮะต้องยอมรับว่าเป็นคน hyper แล้วก็ แต่ว่าแล้วก็มีครีเอทีฟคิดจัดสรรอะไรค่อนข้างจะเป็นระบบทุกวันนี้ก็ยัง ออกกำลังกายยังเรียนหนังสือยังบริหารยังสังคม ก็ยังมีเวลาเหลือนะฮะจริงๆยังมีเวลาเหลือทีนี้ผมเชื่อว่า สิ่งหนึ่งที่คนเนี่ย ชอบ ใช้คำว่าไม่มีเวลาเป็นเงื่อนไขเนี่ย คืออย่างนี้ต้องเรียนว่า ผมจะทำอะไรเนี่ยผมจะทำจาก แรงบันดาลใจข้างใน จะชอบ ไปเรียนเนี่ยชอบนะเพราะมีแรงว่าอยากจะทำ ดุษฎีนิพนธ์เล่มนี้ มันถึงมันทำให้เราตื่นตัวตลอดเวลา ไปเล่นกีฬาก็เป็นกีฬาที่ชอบไม่ใช่กีฬาแบบเล่นแบดมินตันประจำไม่ใช่กีฬาแบบกอล์ฟกีฬา in trend หรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ไปว่ากีฬากอล์ฟไม่ดีแต่ว่าเป็นกีฬาที่เราชอบจริงๆมันจะมีแรงฉุดให้เราลุกขึ้นไปเราจัดเวลาได้ เวลาจะทำอะไรเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่าทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอย่าทำในสิ่งที่ ทำแล้ว image ดีหรืออะไรดีมันไม่ได้เกิดประโยชน์นั้นสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากความชอบหมดพอความชอบหมดครับเวลามันมี24ชั่วโมงมันจะจัดได้ทันทีเลย จัดเวลาได้แล้วมันจะชอบทุกอย่างพอไปตรงนี้ปั๊บเสร็จตรงนี้ปั๊บมันจะไปอีกทางหนึ่งทันทีเลยอันนี้คือความสุขนะฮะก็นี่คือวิธีการจัดเวลาของผม
Where the grass is really greener. Warm.
คืออย่างนี้คือ งานวิจัยเล่มนี้เนี่ยมันเป็นงานวิจัยที่มันจะเป็นไบเบิล ของวงการทำผมหรือไม่เท่านั้นมันเป็นงานวิจัยที่สามารถใช้กับงานเรื่องทักษะได้ทั้งหมดนะฮะถูกส่งเข้าไปที่ท่านนครศิลปอาชาท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานเรียบร้อยแล้วแล้วท่านก็อ่านแล้วแล้วท่านก็ชอบมากซึ่งต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า ปกติแล้วเนี่ยมาตรฐานอาชีพของช่างทำผมไทยเนี่ยจะมีอยู่ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย3ระดับแต่ของที่ผมทำเนี่ยเป็น5ระดับ5ระดับแต่ละระดับมีความต้องมี ความสามารถทั้ง4ด้านสมัยก่อนเนี่ยจะมีด้านเดียวคือด้านฝีมือ แต่เดี๋ยวนี้การจะเป็นช่างทำผมอยู่แบบยั่งยืนได้เนี่ยต้องมี1ด้านฝีมือ2ด้านทัศนคติคุณธรรมจริยธรรม3การบริหาร4การบริการท่านั้นทั้งหมดเนี่ยจะมี4ด้านอยู่ในแต่ละระดับเมื่อทำอันนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าท่านนคร กำลังท่านก็บอกว่ากำลังจะอยากจะนำเข้าเพื่อจะไปใช้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อตรงนี้เป็นไบเบิลเรียบร้อยแล้วเนี่ยแน่นอนฮะหน้าที่ของผมต่อไปก็คือการวางหลักสูตรทั้ง4ด้าน เนี่ยฮะบริหารบริการทัศนคติทักษะซึ่งก็มีการพูดคุยกับมหาลัยแล้วนะก็มหาลัยรามคำแหงเนี่ยครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะเอานำเข้าไปอยู่ในคณะ บริหารธุรกิจเหมือนหลักสูตรกอล์ฟอะฮะ
Place where the grass is really greener. Warm.
อนาคตก็คือก็อยากทำเนี่ยฮะเอาใกล้ๆก่อนผมไม่มองไกลเป็นคนไม่มองอะไรไกลเลย ไม่เคยมีความคิดมองอะไรไกลๆเพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็ถ้าใกล้ๆเนี่ยก็คือว่าจะผลักดันหลักสูตรนะฮะอันที่สองก็คือว่าเป็นที่ปรึกษาของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยก็อยากจะ ให้ อาชีพนี้มีลายเส้น คือมันไม่มีลายเส้น การไม่มีลายเส้นเนี่ยมันลำบากพอไม่มีลายเส้นเนี่ยมันไม่สามารถจะหา record ได้นะครับก็เลยทำให้ เอาใกล้ๆก่อนแล้วกันเอาเรื่องหลักสูตรมองอนาคตไม่มองการไกลแล้วก็ อาจจะตัวเองก็ อาจจะไปที่ปรึกษาแล้วก็อาจจะ retire ไปอยู่บ้านบนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับอนาคตนะ